เนื้อหาในส่วนที่สองของบทนี้นะคะ จะว่าด้วยเรื่อง Efficient Provision of Public Goods หรือระดับการจัดให้มีสินค้าสาธารณะอย่างมีประสิทธิภาพในระบบเศรษฐกิจนะคะ ในการพิจารณาถึงระดับการจัดให้มีสินค้าสาธารณะอย่างมีประสิทธิภาพในระบบเศรษฐกิจเราจะพิจารณาโดยใช้เครื่องมือสองเครื่องมือด้วยกันนะคะ ก็คืออุปสงค์กับอุปทานและ พี พี เอฟ นะคะ เรามาดูเครื่องมือแรกนะคะ อุปสงค์และอุปทาน ถ้าสมมุติให้นะคะ ในระบบเศรษฐกิจมีผู้บริโภคสองคนก็คือ A และ B สินค้าที่ A และ B บริโภคนะคะ ครูยกตัวอย่างให้เป็นชาเย็น ในการพิจารณาชาเย็นนะคะ ถ้า อุปสงค์ของ A สะท้อนด้วยเส้น ดี เอ ตามรูปกราฟ อุปสงค์ของ B ที่มีต่อชาเย็น สะท้อนด้วยเส้น ดี บี ตามรูปกราฟ คำถามคือ ถ้าเราอยากทราบอุปสงค์ตลาดของชาเย็น การหาวิธีอุปสงค์ตลาดของชาเย็น ซึ่งเป็นสินค้าเอกชนเราก็สามารถทำได้ โดยการพิจารณาณระดับราคาต่างๆว่า ณระดับราคานั้นๆ สมาชิกแต่ละคนในสังคมมีอุปสงค์เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เช่น ที่ราคา ยี่สิบห้า บาท เราพบว่าอุปสงค์ชาเย็นของ A เท่ากับ สอง ณ ราคา ยี่สิบห้า บาท อุปสงค์ชาเย็นของ B เท่ากับ หนึ่ง เพราะฉะนั้นอุปสงค์ตลาดหรืออุปสงค์โดยรวมทั้งระบบ ณ ราคา ยี่สิบห้า บาท ก็เท่ากับ สอง บวก หนึ่ง ก็คือ สาม พิจารณาต่อที่ระดับราคาอื่นๆนะคะ ณ ราคา สามสิบ บาท เราก็ดูว่าอุปสงค์ที่มีต่อชาเย็นของ A เท่าไหร่ ของ B เท่าไหร่ เราจะพบว่า ณ ระดับราคา สามสิบ บาท อุปสงค์ชาเย็นของ A เท่ากับ หนึ่ง ส่วน B ไม่มีอุปสงค์ชาเย็นเลย เพราะฉะนั้น ณ ระดับราคา สามสิบ บาท อุปสงค์ตลาดของชาเย็นก็จะเท่ากับ หนึ่ง บวก ศูนย์ ก็คือ หนึ่ง นั่นเอง ที่ราคา สี่สิบ บาท อุปสงค์ชาเย็นของ A เท่ากับ ศูนย์ ของ B ก็เท่ากับ ศูนย์ ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอุปสงค์ตลาดก็จะเท่ากับ ศูนย์ ถูกไหมคะ ถ้าให้ฟรีนะคะ P เท่ากับ ศูนย์ หรือให้ฟรี อุปสงค์ชาเย็นของ A เท่ากับ สี่ ของ B เท่ากับ ห้า เพราะฉะนั้น ณ ราคาเท่ากับ ศูนย์ อุปสงค์ตลาดเท่ากับเท่าไหร่คะ สี่ บวก ห้า ก็คือ เก้า นั่นเอง ถ้านักศึกษาลากเส้นเชื่อมจุดทั้ง สี่ จุดเข้าด้วยกันนะคะ เส้นเส้นนี้ก็จะเป็นอุปสงค์ตลาดของชาเย็น ซึ่งเกิดจากอุปสงค์ของ A รวมกับอุปสงค์ของ B เราจะเห็นได้ว่าชาเย็นเนี่ยมีคุณสมบัติกีดกันในการบริโภคได้ค่อนข้างสูง และและเป็นปรปักษ์ในการบริโภคค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นชาเย็นจึงเป็นสินค้าเอกชนในมุมมองของเศรษฐศาสตร์ การหาอุปสงค์ตลาดของสินค้าเอกชนเราจะหาโดยใช้วิธีการรวมในแนวนอนหรือที่เราเรียกว่า horizontal summation นะคะ ในทางตรงกันข้ามถ้าสินค้านั้นเป็นสินค้าสาธารณะนะคะ เช่นหาดสาธารณะ ความเป็นปรปักษ์ในการบริโภคในช่วงปกตินะคะ ที่ไม่ใช่วันหยุดค่อนข้างที่จะต่ำ และความสามารถกีดกันได้ในการบริโภคค่อนข้างที่จะต่ำด้วยนะคะ การหาอุปสงค์ตลาดของสินค้าสาธารณะนะคะ จะมีวิธีการที่แตกต่างจากการหาอุปสงค์ตลาดของสินค้าเอกชนนะคะ กล่าวคือเราจะพิจารณาอุปสงค์ของปัจเจกบุคคลแต่ละคนนะคะ ว่าที่มีต่อสินค้าสาธารณะในที่นี้ก็คือหาดสาธารณะดูอุปสงค์ของ A ที่มีต่อสินค้าสาธารณะ หรือหาดสาธารณะเนี่ยนะคะ ว่ามีลักษณะอย่างไร ของ B มีลักษณะอย่างไร แล้วเมื่อได้ของ A ของ B แล้วก็นำมารวมกันเพื่อหาอุปสงค์ตลาดนะคะ โดยให้แกนตั้งก็คือ marginal benefit ซึ่งให้สะท้อนในรูปของราคาต่อกิโลเมตรนะคะ ส่วนแกนนอนสะท้อนถึงปริมาณของหาดสาธารณะนะคะ โดยอุปสงค์จะเป็นตัวสะท้อนถึง willingness to pay หรือ marginal benefit ที่ปัจเจกบุคคลได้รับจากหาดสาธารณะถูกไหมคะ ยิ่งหาดสาธารณะมีจำนวนน้อยๆ marginal benefit ที่ปัจเจกบุคคลแต่ละคนได้รับก็จะมีค่ามาก แต่เมื่อปริมาณหาดสาธารณะเพิ่มขึ้น marginal benefit ที่แต่ละคนได้รับก็จะลดลงเรื่อยๆนะคะ ถ้ากำหนดให้ demand ของ A ที่มีต่อหาดสาธารณะสะท้อนด้วยเส้น ดี เอ ตามรูปกราฟ อุปสงค์ของ B ที่มีต่อหาดสาธารณะสะท้อนตามเส้น ดี บี ตามรูปกราฟ เมื่อเราได้อุปสงค์ส่วนบุคคลของหาดสาธารณะของ A และ B มาแล้วนะคะ เราจะพิจารณาหาอุปสงค์ตลาดของหาดสาธารณะโดยวิธีการดูว่านะคะ ณ ระดับ คิว สิบเอ็ด A ได้ benefit เท่าไหร่ B ได้ benefit เท่าไหร่ เพราะฉะนั้น ณ Q นั้นๆ marginal benefit โดยรวมของทั้งสังคมเป็นเท่าไหร่นะคะ เช่น ที่ปริมาณหาดสาธารณะเท่ากับ สิบ กิโลเมตร เราจะเห็นได้ว่า marginal benefit ของ A เท่ากับ ยี่สิบห้า แต่ marginal benefit ของ B เท่ากับ ห้า เพราะฉะนั้น ณ ปริมาณหาดสาธารณะเท่ากับ สิบ หน่วย marginal benefit โดยรวมของทั้งสังคมก็จะเท่ากับ ยี่สิบห้า บวกด้วย ห้า ก็คือ สามสิบ นั่นเอง พิจารณาต่อที่ในระดับ Q อื่นๆนะคะ เช่น ที่หาดสาธารณะเท่ากับ สิบห้า กิโลเมตร เมื่อปริมาณหาดเพิ่มขึ้น marginal benefit ของปัจเจกบุคคลก็จะลดลงนะคะ ณ ปริมาณหาด สิบ กิโลเมตร marginal benefit ที่ A ได้รับเท่ากับ ยี่สิบ ที่ B ได้รับเท่ากับ ศูนย์ เพราะฉะนั้น marginal benefit โดยรวมของทั้งสังคมก็จะเท่ากับ ยี่สิบ บวกด้วย ศูนย์ เท่ากับ ยี่สิบ นั่นเอง ที่หาดสาธารณะความยาว ยี่สิบห้า กิโลเมตร marginal benefit ที่ A ได้รับเท่ากับ ศูนย์ ที่ B ได้รับเท่ากับ ศูนย์ เพราะฉะนั้น marginal benefit โดยรวมของทั้งตลาดก็จะเท่ากับ ศูนย์ นะคะ ณ Q เท่ากับ ยี่สิบห้า ดูต่อถ้าไม่มีหาดสาธารณะ ณ Q เท่ากับ ศูนย์ marginal benefit ของ A เท่ากับ สามสิบ marginal benefit ของ B เท่ากับ เจ็ด เพราะฉะนั้น marginal benefit ของทั้งตลาดก็จะเท่ากับ สามสิบ บวกด้วย เจ็ด ถ้าลากเส้นเชื่อมจุดทั้ง สี่ จุดเข้าด้วยกันนะคะ เส้นเส้นนี้ก็จะสะท้อนถึง อุปสงค์ตลาดของหาดสาธารณะ เราจะเห็นได้ว่าการหาอุปสงค์ตลาดของหาดสาธารณะวิธีการจะแตกต่างจากการหาอุปสงค์ตลาดของชาเย็นนะคะ การหาอุปสงค์ตลาดของสินค้าสาธารณะเราจะทำโดยใช้วิธีการรวมในแนวตั้งหรือที่เรียกว่า vertical summation นั่นเอง ถ้าอุปทานของหาดสาธารณะสะท้อนด้วยเส้น S สีฟ้าตามรูปกราฟ ดุลยภาพในการจัดให้มีสินค้าสาธารณะในระบบเศรษฐกิจก็จะเกิดขึ้นณจุดที่อุปสงค์ตลาดเส้น D A บวก B นะคะ ตัดกับเส้นอุปทานของตลาดหรือที่จุด E ตามรูปกราฟนะคะ ที่จุด E ราคาดุลยภาพก็จะเท่ากับ ยี่สิบ ปริมาณดุลยภาพก็จะเท่ากับ สิบห้า ที่จุด E เราจะเห็นได้ว่า อุปสงค์ของทั้งตลาดเท่ากับ supply ของตลาดนะคะ เพราะฉะนั้นณจุดดุลยภาพที่จุด E เราจะเห็นได้ว่าอุปสงค์เท่ากับอุปทาน อุปสงค์เกิดจากการหาอุปสงค์ของ A รวมกับอุปสงค์ของ B อุปสงค์ของ A จุดทุกจุดที่อยู่บนเส้น demand เกิดจากดุลยภาพของ indifference curve สัมผัสกับเส้น budget line ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นจุดทุกจุดบนเส้นอุปสงค์จะสะท้อนถึงค่า marginal rate of substitution เพราะฉะนั้นจุดทุกจุดที่อยู่บนเส้นอุปสงค์ตลาดที่เกิดจากอุปสงค์ของ B และอุปสงค์ของ A มันก็จะสะท้อนถึงค่า marginal rate of substitution ของ A และ B ดังนั้นจุดทุกจุดที่อยู่บนเส้นของอุปสงค์ตลาดก็เกิดจากค่า marginal rate of substitution ของ A รวมกับ marginal rate of substitution ของ B นะคะ ที่ห้อยด้วย X และ G ก็คือการทดแทนกัน ถ้าผู้บริโภคจะบริโภคสินค้า X เพิ่มขึ้นก็ต้องลดการบริโภคสินค้า G ลงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นณจุดดุลยภาพ slope ของเส้นอุปสงค์ตลาดก็จะสะท้อนถึงค่า summation ของ marginal rate of substitution ของสมาชิกทุกคนในสังคม ในที่นี้เรามีสมาชิกอยู่แค่ สอง คนคือ A และ B เพราะฉะนั้น slope ของเส้นอุปสงค์ตลาดก็จะสะท้อนถึงค่า เอ็ม อาร์ เอส ของ A บวกด้วย เอ็ม อาร์ เอส ของ B ส่วนเส้น supply นะคะ ก็คือส่วน slope ของเส้น supply ก็จะสะท้อนถึงค่า marginal rate of transformation ก็คือสัดส่วนการทดแทนกันนะคะ ก็คือผู้ผลิตจะผลิตสินค้า X เพิ่มขึ้น ก็ต้องแลกด้วยการลดการผลิตสินค้า G ลงนะคะ X ที่นี้ก็เหมือน private good G ก็เหมือน public good นะคะ เพราะฉะนั้นณจุดดุลยภาพเราจะเห็นได้ว่า ดุลยภาพในการจัดให้มีสินค้าสาธารณะในระบบเศรษฐกิจ เกิดขึ้นณจุดที่อุปสงค์ตลาดเท่ากับ supply หรือจุดที่ค่า summation ของ เอ็ม อาร์ เอส ของสมาชิกทุกคนในสังคม เท่ากับค่า marginal rate of transformation นั่นเอง ในการพิจารณาการจัดให้มีสินค้าสาธารณะอย่างมีประสิทธิภาพในระบบเศรษฐกิจ วิธีที่สองนะคะ เราจะพิจารณาโดยใช้เส้น พี พี เอฟ คอนเซปต์ในการพิจารณา การจัดให้มีสินค้าสาธารณะอย่างมีประสิทธิภาพในระบบเศรษฐกิจโดยใช้เส้น พี พี เอฟ เนี่ย เราจะพิจารณาว่า ระดับสินค้าสาธารณะณระดับไหนที่ทำให้สมาชิกในสังคมได้รับความพึงพอใจสูงสุด ความพึงพอใจสูงสุดก็สะท้อนผ่าน utility ที่มีค่าสูงสุดนั่นเอง โดยแบบจำลองที่เราจะพิจารณานะคะ ยังคงล้อกับแบบจำลองเดิม โดยให้สมาชิกในสังคมมีสองคนก็คือ A และ B ในระบบเศรษฐกิจมีสินค้าสองชนิดนะคะ สินค้าแรกก็คือสินค้าเอกชนให้แทนด้วยสัญลักษณ์ X สินค้าที่สองก็คือสินค้าสาธารณะบริสุทธิ์หรือว่า Pure Public Good ให้แทนด้วยสัญลักษณ์ G เพราะฉะนั้นคุณลักษณะของสินค้า G ก็คือกีดกันได้ต่ำและเป็นปรปักษ์ในการบริโภคต่ำ เมื่อสินค้ามีสองตัวคือ X และ G เพราะฉะนั้นฟังก์ชันอรรถประโยชน์ของ A นะคะก็จะอยู่ในรูปสมการ ยู เอ ที่เป็นฟังก์ชันอยู่กับ เอ็กซ์ เอ และ จี เอ เอ็กซ์ เอ ก็จะสะท้อนถึงจำนวนสินค้าเอกชนที่ A บริโภค จี เอ ก็จะสะท้อนถึงจำนวนสินค้าสาธารณะบริสุทธิ์ที่ A บริโภค ทำนองเดียวกันอรรถประโยชน์ของ B สะท้อนผ่าน ยู บี นะคะ ยู บี เป็นฟังก์ชันอยู่กับ เอ็กซ์ บี และ จี บี เอ็กซ์ บี ก็คือจำนวนสินค้าเอกชนที่ B บริโภค จี บี ก็คือจำนวนสินค้าสาธารณะที่ B บริโภคนั่นเอง โดยสมมุติให้นะคะ ในระบบเศรษฐกิจมีทรัพยากรจำกัด ความจำกัดของทรัพยากรถูกสะท้อนด้วยตัวแปร R จำนวนทรัพยากรที่มีจำกัด R ถูกนำมาผลิตสินค้าสองตัวก็คือสินค้าเอกชน X และสินค้าสาธารณะบริสุทธิ์ G ความสามารถในการแปลงทรัพยากร R ให้เป็นสินค้า X และ G สะท้อนผ่านเส้น Production Possibility Frontier หรือเส้น พี พี เอฟ ที่อยู่ในรูปสมการนะคะ ฟังก์ชัน f x G upper bar เท่ากับ R upper bar นั่นเอง R upper bar ก็คือข้อจำกัดทางด้านทรัพยากรที่สังคมมี เมื่อเอาไปผลิต X และ G ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด R upper bar ถูกใช้จนหมดเกลี้ยงนะคะ สินค้าที่สังคมผลิตออกมานะคะ สินค้า X และสินค้า G เมื่อผลิตออกมาแล้วจะถูกจัดสรรต่อไปยัง A และ B เพราะฉะนั้นถ้าสังคมผลิตสินค้า X ออกมาได้เท่ากับ X upper bar X upper bar จะถูกกระจายต่อไปให้ A เท่ากับ เอ็กซ์ เอ และกระจายต่อไปให้ B เท่ากับ เอ็กซ์ บี โดยที่ เอ็กซ์ เอ รวมกับ เอ็กซ์ บี แล้วจะต้องเท่ากับ X upper bar พอดี ในทางตรงกันข้ามสำหรับสินค้าสาธารณะบริสุทธิ์ที่สังคมผลิตออกมา G เนี่ยนะคะ เมื่อกระจายไปให้ A และ B แล้ว เนื่องจากว่า G มีคุณลักษณะกีดกันได้ต่ำและเป็นปรปักษ์ในการบริโภคได้ต่ำ คุณลักษณะการกีดกันได้ต่ำตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าเมื่อ A บริโภคแล้ว B ก็ยังคงบริโภคได้ เพราะฉะนั้นถ้าสังคมจัดให้มีสินค้าสาธารณะจำนวนเท่ากับ G upper bar A ก็สามารถบริโภคสินค้าได้เท่ากับ G upper bar เมื่อ A บริโภคสินค้าสาธารณะเท่ากับ G upper bar แล้ว สินค้าสาธารณะมีลักษณะกีดกันได้ต่ำ B ก็สามารถบริโภคสินค้าสาธารณะได้ในจำนวนเท่ากับ G upper bar ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสมการที่สะท้อนความสามารถในการบริโภคสินค้าสาธารณะบริสุทธิ์ของ A และ B จึงอยู่ในรูปสมการ จี เอ เท่ากับ จี บี เท่ากับ G upper bar นั่นเอง เงื่อนไขข้างต้นนะคะ เราจะมาพิจารณาระดับการจัดให้มีสินค้าสาธารณะอย่างมีประสิทธิภาพในระบบเศรษฐกิจก็คือว่า เมื่อสังคมผลิตสินค้า X เท่ากับ X upper bar G upper bar ภายใต้ทรัพยากร R upper bar ที่มีอยู่ สินค้าที่ผลิตออกมาตรงนี้จะกระจายต่อไปให้ A และ B อย่างไรเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ประสิทธิภาพสูงสุดก็คือทำอย่างไรให้ A และ B ได้อรรถประโยชน์สูงสุดนั่นเอง นิยามในการจัดให้มีสินค้าสาธารณะอย่างมีประสิทธิภาพตามแนวของพาเรโตก็คือ ถ้าเรา fix อรรถประโยชน์ของคนคนหนึ่งให้คงที่ แล้วจัดสรรทรัพยากรใหม่ให้คนที่เหลือได้รับอรรถประโยชน์สูงสุด จุดดังกล่าวก็เกิด Pareto Efficiency เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในการพิจารณาการจัดให้มีสินค้าสาธารณะอย่างมีประสิทธิภาพ เราก็จะใช้นิยามนี้ในการพิจารณานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกที่จะ fix ระดับอรรถประโยชน์ของ B ให้คงที่ในระดับใดๆ แล้วพยายามที่กระจายทรัพยากร X และ G ให้ A โดยให้ A ได้รับอรรถประโยชน์สูงสุด จุดดังกล่าวก็จะเกิด Pareto Efficiency เกิดขึ้น